ครับ สวัสดีครับพี่น้อง <coughs> นี่ก็ตกค่ำมาแลงมา ก็หดผักล่ะครับ ยามแลง หดผักปลูกไว้ครับ ปลูกใส่ท่อพอได้อยู่ได้กินครับ หดผักยามมื้อแลง นี่ครับ ปลูกใส่ท่อครับ พอมีเวียกเฮ็ดครับ หลังจากเลิกงานมาครับ ปลูกผักชี ปลูกนี่ครับ กวางตุ้ง อันนี้ผักบุ้งครับ ผักบุ้ง ผักชีลาวครับ ปลูกตะไคร้ไว้ ตะไคร้กำลังแตกครับ ติดแล้ว กำลังแตกครับ ปลูกไว้ครับ พอบ่ บ่เหงาครับ ยามเช้ายามแลง พอได้มีแนวเฮ็ด ต้นข่า หดมันไว้ เดี๋ยวแห้งแล้งมาสิเหี่ยว อันนี้บวบกำลังสิขึ้นต้นจานครับ อันนี้ยานางครับ ปลูกต้นยานาง รดน้ำไว้ รดน้ำไว้ครับ นี่ก็ผักชีลาวอีกอันหนึ่ง ครับ อันนี้ผัก ผักชีครับ บ้านผมเอิ้นหอมป้อมครับนี่ หอมป้อม งามขนาดเลยครับ ปลูกไว้พอได้กินครับ พอบ่ได้ซื้อครับ หดเช้าหดแลง สิได้ชุ่มครับ กิจกรรมแต่ละมื้อครับ ต้นขนุน ต้นมะกรูด กำลังแตกใบอ่อนครับ อันนี้กระถางนี่หว่านเม็ดโหระพาไว้ครับ บ่ทันได้ขึ้นอยู่ หดไว้ก่อน อันนี้เบี้ยพริกครับ เบี้ยพริก ใหญ่แล้วก็สิได้หย่อนออกปลูกครับ ให้มันใหญ่กว่านี้ก่อนครับ ให้มันใหญ่กว่านี้ก่อน นี่ก็ต้นบักนาวครับ กำลังแตกยอด เพิ่งเอาลงดินครับ ก่อนหน้านั้นปลูกใส่กระถางครับ อันนี้เอาลงดินแล้วครับ ลงดินแล้ว ต้นมะกรูดใหญ่ครับอันนี้ ใหญ่แล้วครับ ได้กินแล้วครับ กูข้างๆกันนี่มัน ต้นบักค้อ ต้นบักม่วงออกดอกแล้ว ครับ หดไว้ ต้นบักกอกปลูกผสมผสาน ครับ ปลูกไป ต้นบักสีดาครับ หดพวกนี้ก็มีดเบี้ยโหระพาครับหดไว้ ครับ อันนี้ล่ะครับพี่น้องเอาไว้แค่นี้นะครับเด้อสวัสดีครับ